สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับช่อง Goal Inside เป็นยังไงบ้างครับกับทีเด็ดที่เราให้ไปเมื่อวาน ใครตามคู่ไหนมาบ้างรบกวนช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ส่วนวันนี้เราก็มีฟุตบอลประจำวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองห้าหกแปด วันนี้มีบอลเตะด้วยกันหลายคู่เลยนะครับทางเราจะวิเคราะห์มาให้ สี่ คู่ด้วยกัน โดยเริ่มต้นที่คู่แรก เป็นการพบกันระหว่างซังเปาลีปะทะกับดอร์ทมุนด์คู่ถัดมานะครับเป็นการพบกันระหว่างเวเดอร์เบเมนปะทะกับวอล์ฟบวก คู่ถัดไปนะครับเป็นการพบกันระหว่างคิโรนาปะทะกับเซลตาบีโกและคู่สุดท้ายเป็นศึกระหว่างราโยบาเยกาโนปะทะกับเซบียา วันนี้ครับ Goal Inside มีกิจกรรมดีๆ มาแจก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เป็นกิจกรรมแจกเสื้อฟุตบอลเกรดเพลเยอร์ฟรีวันละสิบตัวเลยครับ ส่วนเงื่อนไขของกิจกรรมนั้น เพียงแค่ท่านกดถูกใจคลิปนี้ กดถูกใจช่องวิเคราะห์บอล Goal Inside และข้อสุดท้าย เพียงแค่ท่านทายผลคู่สุดท้ายของการวิเคราะห์ในวันนี้ ว่าจบสกอร์ที่เท่าไหร่ ต้องตอบก่อนฟุตบอลจะเตะหนึ่งชั่วโมงนะครับ สามารถตอบใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลย สิบท่านแรกที่ทายถูกนะครับ จะได้เสื้อฟุตบอลเกรดเพลเยอร์ฟรีหนึ่งตัวไปเลย โดยท่านสามารถเลือกเสื้อได้ ไม่ว่าจะเป็นทีมไหนปีอะไร ท่านสามารถติดตามผลผู้โชคดีได้ที่คอมเมนต์ โดยที่จะมีทีมงานของ Goal Inside ไปพูดคุยสอบถามเกี่ยวกับรายละเอียดการรับเสื้ออีกทีนะครับ อย่ารอช้านะครับทุกท่าน เรามาเริ่มบทวิเคราะห์กันเลยนะครับ มาที่คู่แรกเลย เป็นการพบกันระหว่างซังเปาลีจะเปิดบ้านรับการมาเยือนจากดอร์ทมุนด์ ซังเปาลีนะครับปัจจุบันอยู่อันดับที่ สิบห้า ของตาราง โดยแข่งไปแล้ว ยี่สิบสาม นัด ชนะ หก เสมอ สาม แพ้ สิบสี่ ยิงได้ สิบแปด เสียไป ยี่สิบเจ็ด ประตู ฟอร์มการเล่น ห้าหลังสุดนะครับ ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ส่วนทางฝั่งดอร์ทมุนด์นะครับ ปัจจุบันอยู่อันดับที่ สิบ ของตาราง โดยแข่งไปแล้ว ยี่สิบสาม นัด ชนะ เก้า เสมอ ห้า แพ้ เก้า ยิงได้ สี่สิบสาม เสียไป สามสิบแปด ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า หลังสุดนะครับ ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง คู่นี้นะครับ Head to Head เคยเจอกันมา ห้า ครั้งนะครับ เป็นดอร์ทมุนด์ที่เอาชนะไปได้ สี่ ครั้ง ซังเปาลีเอาชนะไปได้ หนึ่ง ครั้งนะครับ มาเช็คความพร้อมกันหน่อยนะครับ ซังเปาลีเจ้าบ้านเกมล่าสุดเพิ่งไปแพ้ไมน์มา สองต่อศูนย์ สภาพทีมเกมนี้จะไม่มีซาซาเบิร์นเซิร์ก มาโนริสซาเรกัส ไซมอนโซเยอร์ที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บ ซังเปาลีจะมาระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง แนวรับจะใช้เป็นฮาเก้วาว เดวิด เมเนส แดนกลางจะใช้เป็นเอริก สมิธ แจ็คสัน เออร์ไวท์ แนวรุกจะใช้เป็นเอริอาร์ซาร์โจฮันเนส เอ็กเกสเทียน ส่วนดอร์ทมุนด์ผู้มาเยือนนะครับ เกมล่าสุดเพิ่งไปชนะยูเนียนเบอร์ลินมา หกประตูต่อศูนย์ สภาพทีมเกมนี้นะครับจะไม่มีเฟรดิกเอ็นมีชาที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บ ดอร์ทมุนด์จะมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แนวรับจะใช้เป็นฮันเทอร์เวตมา จูเลียนเยอร์สัน แดนกลางจะใช้เป็นแลมมี่ เบนเซเบนี มาเชล สปิเซอร์ แนวรุกจะใช้เป็นจูเลียนแบนด์ หน้าเป้าเป็นเซรูกุยรัสซี่นะฮะ คู่นี้นะครับเป็นดอร์ทมุนด์ที่ดูดีกว่านะครับจาก head to head ที่เจอกันมาโดยเอาชนะไปได้มากกว่า ส่วนฟอร์มปัจจุบันนะครับดอร์ทมุนด์เพิ่งไปชนะมาหลังจากที่ไม่ชนะใครมา สอง เกม ส่วนทางซังเปาลีนะครับเกมล่าสุดเพิ่งไปแพ้มา โดยแพ้มา สาม เกมติดต่อกันแล้ว ฟอร์มแย่มากๆเลยครับ เกมนี้นะครับแอบลุ้นไปทางดอร์ทมุนด์นะครับเพราะนัดล่าสุดเพิ่งไปถล่มยูเนียนเบอร์ลินมาถึง หก ประตูต่อศูนย์โมเมนตัมกำลังมาเลยครับ ส่วนทางเจ้าบ้านนะครับยังฟอร์มไม่ดีแพ้มา สาม เกมติดแล้ว เกมนี้คิดว่าจะเป็นดอร์ทมุนด์ที่บุกไปเอาชนะได้ไม่ยากนะครับ สกอร์ที่คาดซังเปาลีแพ้ดอร์ทมุนด์ศูนย์ต่อสาม มาต่อคู่ที่สองนะครับเป็นการพบกันระหว่างเวเดอร์เบเมนจะเปิดบ้านรับการมาเยือนจากโวบวก ปัจจุบันนะครับเวเดอร์เบเมนอยู่อันดับที่ สิบสอง ของตารางนะครับโดยแข่งไปแล้ว ยี่สิบสาม นัด ชนะ แปด เสมอ หก แพ้ เก้า ยิงได้ สามสิบห้า เสียไป สี่สิบเจ็ด ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า หลังสุดนะครับชนะ หนึ่ง แพ้ สี่ ส่วนทางฝั่งโวบวกนะครับปัจจุบันอยู่ที่ แปด ของตารางโดยแข่งไปแล้ว ยี่สิบสาม นัด ชนะ เก้า เสมอ เจ็ด แพ้ เจ็ด ยิงได้ สี่สิบหก เสียไป สามสิบเจ็ด ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า หลังสุดนะครับชนะ หนึ่ง เสมอ สี่ คู่นี้นะครับ head to head เคยเจอกันมา ห้า ครั้งนะครับเป็นเวเดอร์เบเมนที่เอาชนะไปได้ สอง ครั้งโวบวกเอาชนะไปได้ หนึ่ง ครั้ง แล้วก็เสมอกันไป สอง ครั้งนะครับ มาดูความพร้อมก่อนแข่งนะครับเวเดอร์เบเมนเพิ่งไปแพ้อาร์มิเนียเบเลเฟดมา สองประตูต่อหนึ่งนะครับ สภาพทีมเกมนี้นะครับจะไม่มีมาโคฟีโดที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บเวเดอร์เบเมนจะมาระบบ สาม ห้า สอง แนวรับจะใช้เป็นแอนโทนีฟิลมาโคแดนกลางจะใช้เป็นเซเลนเนนเจนสเตดแนวรุกจะใช้เป็นมาวินดักหน้าเป้าเป็นมาโก้กูดนะฮะ มาดูทางฝั่งวอล์ฟบวกกันบ้างนะครับวอล์ฟบวกเพิ่งไปเสมอกับโบคุมมา หนึ่งต่อหนึ่ง สภาพทีมเกมนี้นะครับจะไม่มีเมเจอร์ลอฟโล คามิล กาบาร่า ลูคัส เมซ่าที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บวอล์ฟบวกจะมาระบบ สี่ สี่ สอง แนวรับจะใช้เป็นเดนิสฟาโร โจอาคิมเมล แดนกลางจะใช้เป็นมัตเทียส สเวนเบิร์ก อาสเตอร์วัง แนวรุกจะใช้เป็นโจนัสวิน มูฮัมเหม็ดเอลอามูรานะฮะ คู่นี้นะครับเป็นเวเดอร์เบเมนที่ดูดีกว่านะครับถ้าดูจาก head ที่เจอกันมาโดยเอาชนะไปได้มากกว่า ส่วนฟอร์มปัจจุบันนะครับเวเดอร์เบเมนเพิ่งไปแพ้ในนัดล่าสุด โดยแพ้มา สี่ เกมแล้ว ส่วนทางวอล์ฟบวกนะครับเกมล่าสุดเพิ่งไปเสมอมา เกมนี้แอบลุ้นไปทางวอล์ฟบวกนะครับเพราะมีสถิติการพบกันที่ดีกว่า ฟอร์มปัจจุบันก็ดีกว่ามาก เพราะเบเมนยังหาชัยชนะไม่ได้มา สี่ เกมแล้ว เกมนี้จะเป็นวอล์ฟบวกนะครับที่บุกไปเอาชนะได้ สกอร์ที่คาดนะครับเวเดอร์เบเมนแพ้วอล์ฟบวกศูนย์ต่อหนึ่ง มาที่คู่ต่อไปนะครับ เป็นการพบกันระหว่างคิโรนาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนจากเซลตาบีโก คิโรนานะครับปัจจุบันอยู่อันดับที่ สิบสาม ของตารางโดยแข่งไปแล้ว ยี่สิบห้า นัด ชนะ เก้า เสมอ สี่ แพ้ สิบสอง ยิงได้ สามสิบสอง เสียไป สามสิบเจ็ด ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า หลังสุดนะครับ ชนะ หนึ่ง แพ้ สี่ ส่วนทางฝั่งเซลตาบีโก้นะครับ ปัจจุบันอยู่อันดับที่ สิบ ของตาราง โดยแข่งไปแล้ว ยี่สิบห้า นัด ชนะ เก้า เสมอ ห้า แพ้ สิบเอ็ด ยิงได้ สามสิบหก เสียไป สามสิบแปด ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า หลังสุดนะครับ ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง คู่นี้นะครับ head to head เคยเจอกันมา ห้า ครั้งนะครับ เป็นคิโรนาที่เอาชนะไปได้ สอง ครั้ง เซลตาบีโก้เอาชนะไปได้ หนึ่ง ครั้ง แล้วก็เสมอกันไป สอง ครั้งนะครับ มาดูความพร้อมก่อนแข่งนะครับคิโรนาเจ้าบ้านเพิ่งไปแพ้เรอัลมาดริดมา สองประตูต่อศูนย์ สภาพทีมเกมนี้นะครับจะไม่มีปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนคิโรนาจะมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นารับจะใช้เป็นดารินบิน ลาดิสลาฟเคเรจีแดนกลางจะใช้เป็นยานเกลเฮเรรา อีวานมาตินแนวรุกจะใช้เป็นดอนนี่ฟานเดอเบก เอเบลรุยนะฮะมาดูในฝั่งเซลตาบีโก้กันบ้างนะครับเซลตาบีโก้เพิ่งไปชนะโอซาซูน่ามาหนึ่งต่อศูนย์นะครับสภาพทีมเกมนี้นะครับจะไม่มีปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บเซลตาบีโก้จะมาระบบ สาม สี่ สาม แนวรับจะใช้เป็นคาร์ลอสโดมิงเกส มาโคสอลองโซแดนกลางจะใช้เป็นฟานเบลทานฮูโกโซเทโรแนวรุกจะใช้เป็นอัลฟอโซกอนซาเลสโลซาดาอิเคอร์นะฮะ คู่นี้นะครับเป็นคิโรนาที่ดูดีกว่านะครับจาก head to head เจอกันมาโดยเอาชนะไปได้มากกว่า ส่วนฟอร์มปัจจุบันนะครับคิโรนาเพิ่งไปแพ้ในเกมล่าสุด โดยแพ้มา สาม เกมติดต่อกันแล้ว ส่วนทางเซลตาบีโก้นะครับเกมล่าสุดเพิ่งไปชนะมา โดยไม่แพ้ใครมาแล้ว สาม เกม เกมนี้นะครับแอบลุ้นไปทางเซลตาบีโก้นะครับเพราะฟอร์มปัจจุบันดูดีกว่ามากเพิ่งไปชนะมาในนัดล่าสุด ซึ่งส่วนทางกับคิโรนานะครับที่แพ้มา สาม เกมติดแล้ว คิดว่าจะเป็นเซลตาบีโก้ที่บุกไปเอาชนะได้นะครับสกอร์ที่คาดคิโรนาแพ้เซลตาบีโก้ศูนย์ต่อหนึ่ง มาที่คู่สุดท้ายแล้วนะครับ เป็นการพบกันระหว่างราโยบาเยกาโนจะเปิดบ้านรับการมาเยือนจากเซบีย่านะครับ ปัจจุบันนะครับราโยบาเยกาโนอยู่อันดับที่ หก ของตาราง โดยแข่งไปแล้ว ยี่สิบห้า นัด ชนะ เก้า เสมอ แปด แพ้ แปด ยิงได้ ยี่สิบเจ็ด เสียไป ยี่สิบหก ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า หลังสุดนะครับ ชนะ สาม แพ้ สอง ส่วนทางฝั่งเซบีย่านะครับ ปัจจุบันอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของตาราง โดยแข่งไปแล้ว ยี่สิบห้า นัด ชนะ แปด เสมอ แปด แพ้ เก้า ยิงได้ สามสิบ เสียไป สามสิบห้า ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า หลังสุดนะครับ ชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง คู่นี้นะครับ Head to Head ห้า ครั้งที่เจอกันนะครับ เป็นเซบีย่าที่เอาชนะไปได้ สอง ครั้ง ราโยเอาชนะไปได้ หนึ่ง ครั้ง แล้วก็เสมอไป สอง ครั้งนะครับ มาดูความพร้อมฝั่งเจ้าบ้านนะครับ ราโยเพิ่งไปแพ้เรบียาเรอัลมา หนึ่งต่อศูนย์นะครับ สภาพทีมเกมนี้จะไม่มีเซอร์จิโอ คาเมโลที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บ ราโยจะมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แนวรับจะใช้เป็นฟอเรียน เลจูอิน อับดุลมูมิน แดนกลางจะใช้เป็นปาเตซิส อูไนโลเปส แนวรุกจะใช้เป็นอิชิปาราซอน อันวาโรกาเซีย มาดูทางฝั่งเซบีย่ากันบ้างนะครับ เซบีย่าเพิ่งไปเสมอกับมายอร์ก้ามา หนึ่งต่อหนึ่ง สภาพทีมเกมนี้นะครับจะไม่มีผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บ เซบีย่าจะมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แนวรับจะใช้เป็นโจเซ่ คาโมนา เอเดีย เพโรซา แดนกลางจะใช้เป็นโซจิบิล ซาอูนิเกวส แนวรุกจะใช้เป็นรูเบน วากัส โรเมโอ เบอร์เนลนะฮะ คู่นี้นะครับเป็นเซบีย่าที่ดูดีกว่านะครับจาก head to ที่เจอกันมา โดยเอาชนะไปได้มากกว่า ส่วนฟอร์มปัจจุบันนะครับเซบีย่าเพิ่งไปเสมอมาในเกมล่าสุด ส่วนทางราโยนะครับเพิ่งไปแพ้มานะครับโดยไม่ชนะใครมาแล้ว สอง เกม เกมนี้แอบลุ้นไปทางราโยนะครับเพราะเล่นในบ้าน ถึงแม้จะมีฟอร์มพักหลังที่แพ้มาถึง สอง เกม แต่เกมนี้คิดว่าต้องเอาชนะให้ได้ เพื่อเรียกขวัญกำลังใจจากแฟนบอลนะครับคิดว่าเกมนี้จะเป็นราโยบาเยกาโนที่เปิดบ้านเอาชนะไปได้นะครับสกอร์ที่คาดราโยบาเยกาโนชนะเซบีย่าสองต่อศูนย์ และนี่ก็คือทั้งหมดของการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงกิจกรรมแจกเสื้อกันต่อเลยนะครับ โดยคู่ที่ผมเลือกให้ เอฟ ซี ทุกท่านทายสกอร์นั้นก็คือศึกระหว่างราโยบาเยกาโนปะทะกับเซบีย่า อย่าลืมนะครับกติกาของเราต้องคอมเมนต์ทายผลก่อนบอลเตะหนึ่งชั่วโมงนะครับ ใครมาตอบที่หลังหรือทายแต่ผู้ชนะไม่ได้ทายสกอร์ จะถือว่าผิดกติกาทันทีนะครับ เรากลับมาสรุปทีเด็ดที่ผมได้ให้ไปประจำวันนี้กันสักหน่อยนะครับ โดยคู่แรกที่ผมได้ให้ไปนั่นคือซังเปาลีปะทะกับดอร์ทมุนด์ คู่ที่ผมให้เป็นดอร์ทมุนด์ชนะไปด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์นะครับ คู่ถัดมานะครับเป็นเวเดอร์เบเมนปะทะกับโวล์ฟบวก คู่ที่ผมให้เป็นโวล์ฟบวกชนะไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ คู่ถัดไปนะครับเป็นคิโรนาปะทะกับเซลตาบีโก้ คู่ที่ผมให้เป็นเซลตาบีโก้ชนะไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ และคู่สุดท้ายเป็นราโยบาเยกาโนปะทะกับเซบีย่า คู่ที่ผมให้เป็นราโยบาเยกาโนชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับ
และนี่คือบทสรุปทั้งหมดที่ผมหยิบมาฝาก ยังไงถ้าผิดพลาดอะไรยังไง ตกหล่นอะไรยังไงไปบ้าง ก็บอกกันได้นะครับ จะได้ไปเก็บข้อมูลให้ละเอียดครบและเยอะที่สุดนะครับ ส่วนสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานหน่อยนะครับ ยังไงวันนี้ขอให้ดูบอลให้มีความสุขทุกๆคน ถ้าใครนอนดึกนะครับ ส่วนใครที่นอนไม่ดึกก็ไม่เป็นไร ตื่นมาอัปเดตผลงานกันได้ ยังไงวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข โชคดี พรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ